เราจะสืบสาน รักษา และต่อยอด และครองแผ่นดินโดยธรรม เพื่อประโยชน์สุขแห่งอาณาราษฎรตลอดไป พระปฐมบรมราชโองการ พระบาทสมเด็จพระวชิรเกล้าเจ้าอยู่หัว เมื่อวันที่ สี่ พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสอง สวัสดีค่ะท่านผู้ฟัง รายการสยามานุสติวันนี้ ตรงกับวันเสาร์ที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ตรงกับวันขึ้น สิบสาม ค่ำเดือน เก้า ปีฉลู ผลิตรายการโดยส่วนสารนิเทศ สำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในราชอาณาจักร อาคารที่ตั้งณสวนรื่นฤดีกรุงเทพมหานคร และดิฉัน อิสราวรรณ หาวารี ทำหน้าที่ดำเนินรายการค่ะ สำหรับวันนี้นำเสนอเรื่อง ชีวิตใหม่ในบึงโขงหลงค่ะ ท่านผู้ฟังคะ หลายจังหวัดในประเทศไทยต้องประสบกับวิกฤตภัยแล้งขั้นรุนแรงที่สุดในรอบ ยี่สิบ ปี รัฐบาลจึงจำเป็นต้องขอความร่วมมือให้เกษตรกรงดการเพาะปลูก และหันมาปลูกพืชที่ใช้น้ำน้อยทดแทน แต่สถานการณ์ในพื้นที่อนุรักษ์บึงโขงหลงจังหวัดบึงกาฬกลับแตกต่างออกไปเนื่องจากความร่วมมือร่วมใจของชาวบ้านในพื้นที่ที่ช่วยกันอนุรักษ์แหล่งน้ำของชุมชน จนได้รับการยกย่องทั้งในระดับนานาชาติและระดับประเทศ ในฐานะพื้นที่ชุ่มน้ำที่สำคัญของโลก พื้นที่ต้นแบบด้านการอนุรักษ์และการบริหารจัดการน้ำอย่างมีส่วนร่วม ซึ่งหากมองย้อนกลับไปเมื่อหลายปีก่อนหน้านั้น ชาวบ้านรอบบึงโขงหลงต่างมีความกังวลอย่างมากถึงระดับน้ำในบึงที่ลดต่ำลงเรื่อยๆ ส่งผลกระทบต่อการดำเนินชีวิต และการทำเกษตรกรรมในพื้นที่ จนนำมาสู่การหาหนทางแก้ไขปัญหาเรื่องน้ำอย่างยั่งยืนในเวลาต่อมา ในอดีต พื้นที่ชุ่มน้ำบึงโขงหลง เป็นเส้นทางไหลของลำห้วยน้อยใหญ่หลายสาย ที่ไหลหล่อเลี้ยงชีวิตชาวบ้านในหลายหมู่บ้าน ลำห้วยเหล่านี้ถือเป็นส่วนหนึ่งของแม่น้ำเมา และแม่น้ำสงคราม ก่อนจะไหลลงสู่แม่น้ำโขง ทว่าในบางฤดู ชาวบ้านรอบพื้นที่ก็ต้องประสบปัญหาขาดแคลนน้ำใช้เพื่อการอุปโภคบริโภค และทำการเกษตร เนื่องจากลำน้ำแห้งขอด จนเมื่อวันที่ ยี่สิบห้า พฤศจิกายน พุทธศักราช สองพันห้ ร้อยยี่สิบสอง พระบาทสมเด็จพระบรมชนกาธิเบศร มหาภูมิพลอดุลยเดชมหาราช บรมนาถบพิตร และสมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวง ได้เสด็จเยือนบ้านตอนกลาง มีพระราชดำริให้กรมชลประทาน สร้างฝายน้ำล้นขึ้น เพื่อกั้นน้ำในลำห้วยไว้ เป็นแหล่งเก็บกักน้ำตามธรรมชาติ ให้ชาวบ้านได้มีน้ำใช้ตลอดปี และช่วยรักษาความชุ่มชื้นของผืนดิน ให้เหมาะกับการเพาะปลูก ฝายน้ำล้นดังกล่าว สร้างเสร็จในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ โดยได้รับชื่อตามอำเภอที่ตั้งว่าบึงโขงหลง ส่งผลให้ชาวบ้านทั้ง สิบเก้า หมู่บ้าน มีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้น รวมไปถึงสิ่งมีชีวิตน้อยใหญ่ที่อาศัยบึงโขงหลง เป็นแหล่งพึ่งพิง ได้มีโอกาสขยายพันธุ์เพิ่มจำนวนมากขึ้น เกิดเป็นความหลากหลายทางชีวภาพที่สมบูรณ์ จนกระทั่งวันที่ ห้า กรกฎาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ บึงโขงหลงได้รับการเสนอขึ้นทะเบียน ประกาศให้เป็นพื้นที่ชุ่มน้ำสำคัญระหว่างประเทศ หรือ แรมซาไซต์ ลำดับที่สองของไทย และลำดับที่ หนึ่งพันเก้าสิบแปด ของโลก พื้นที่แรมซาไซต์ ถือว่ามีความสำคัญต่อระบบนิเวศอย่างมาก เพราะไม่เพียงเอื้อให้เกิดความยั่งยืนและมั่นคงทางด้านอาหาร แต่ยังเป็นแหล่งเก็บกักน้ำ ป้องกันน้ำเค็ม มิให้รุกเข้ามาในแผ่นดิน ป้องกันชายฝั่งพังทลาย ช่วยดักจับตะกอนและแร่ธาตุ ดักจับสารพิษ ที่สำคัญคือเป็นแหล่งอนุบาลพันธุ์สัตว์น้ำนานาชนิด และแหล่งรวมสายพันธุ์พืชที่หลากหลาย ส่งผลดีทั้งทางตรงและทางอ้อม ต่อผู้คนใกล้และไกลบึงโขงหลง นอกจากนี้การประกาศเป็นพื้นที่แรมซาไซต์ ยังมีข้อบังคับให้ภาคีแต่ละประเทศ ต้องดูแลทรัพยากรธรรมชาติที่มีอยู่ ให้มีความสมบูรณ์ ต้องกำหนดและวางแผนการดำเนินงานการใช้ประโยชน์พื้นที่ชุ่มน้ำอย่างชาญฉลาดควบคู่ไปด้วย จนกระทั่งคณะกรรมการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำบึงโขงหลง ได้รับการจัดตั้งขึ้นอย่างเป็นทางการ เมื่อปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด เพื่อให้หมู่บ้านที่ไม่ว่าจะตั้งอยู่ในพื้นที่ต้นน้ำหรือปลายน้ำ รวมไปถึงพื้นที่ชุ่มน้ำตอนกลาง ได้มีสิทธิ์เข้าถึงการใช้น้ำอย่างเท่าเทียมกันหมด โดยได้จัดทำแผนการจัดสรรน้ำขึ้น จนได้ข้อตกลงในการตัดสินใจ กำหนดช่วงเวลาการเปิดและปิดประตูน้ำ สำหรับใช้ในการเกษตรกรรม และแผนการอนุรักษ์ที่ยั่งยืน ทั้งนี้ คณะกรรมการการบริหารจัดการน้ำในพื้นที่ชุ่มน้ำบึงโขงหลง ถือเป็นงานอาสาสมัครที่ทำด้วยใจโดยไม่มีค่าตอบแทนให้ ซึ่งปัจจุบันคณะกรรมการยังคงร่วมมือกันทำงานต่อไป เพื่อช่วยกันรักษาความหลากหลายทางชีวภาพ และความอุดมสมบูรณ์ของบึงโขงหลง ให้ยั่งยืนอยู่คู่กับชุมชน ท่านผู้ฟังคะ จากลำห้วยน้อยใหญ่ต่างที่มา ได้หลอมรวมให้สายน้ำเล็กๆ หลายสายกลายเป็นบึงใหญ่ สร้างสรรค์ชีวิตใหม่ให้กับชุมชน และสิ่งมีชีวิตที่อาศัยพึ่งพิงสายน้ำแห่งนี้ ทั้งนี้ ในปัจจุบันหลายหน่วยงานทั้งภาครัฐและภาคเอกชน รวมไปถึงชาวบ้านที่รู้สึกรักและหวงแหนแหล่งน้ำแห่งนี้ ต่างก็ช่วยกันทำงานเพื่อส่งเสริมความรู้ความเข้าใจในการใช้ประโยชน์จากบึงโขงหลงอย่างมีประสิทธิภาพและยั่งยืนตลอดไป ท่านผู้ฟังคะ ท่านก็เป็นส่วนหนึ่งของการรักษาความมั่นคงให้กับประเทศชาติได้เช่นกันค่ะ ด้วยการร่วมกันเป็นหูเป็นตา สอดส่องดูแล หากพบสิ่งผิดปกติในท้องที่ เพื่อให้เกิดความปลอดภัยในชีวิตและทรัพย์สิน สำหรับช่องทางการติดต่อประสานงาน หรือแจ้งเหตุความมั่นคง สามารถแจ้งผ่าน call center หนึ่งสามเจ็ดสี่ ซึ่งมีเจ้าหน้าที่รับสายตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมง ท่านผู้ฟังสามารถแนะนำหรือติชมรายการ และติดตามฟังรายการย้อนหลังได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ไอ เอส โอ ซี ดอท จี โอ ดอท ที เอช เลือกเมนูสำนักกิจการมวลชนและสารนิเทศ ทิ้งท้ายรายการวันนี้ด้วยสารคดีพิเศษ วันนี้ที่จดจำวันนี้ที่จดจำ วันที่ สิบเอ็ด สิงหาคม เป็นวันที่ สองร้อยสามสิบสาม ของปี หรือวันที่ สองร้อยสามสิบสี่ ในปีอธิกสุรทิน ตามปฏิทินสุริยคติแบบเกรกอเรียน เมื่อถึงวันนี้จะยังเหลือวันอีก หนึ่งร้อยสามสิบสอง วันในปีนั้น วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเจ็ด พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่ห้า โปรดให้ตราพระราชบัญญัติพิกัดเกษียณอายุลูกทาสไทย รัตนโกสินทร์ศก เก้าสิบสาม เพื่อให้ลูกทาสที่เกิดในรัชกาลของพระองค์ ตั้งแต่พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด มีอัตราค่าตัวใหม่ และลดเกษียณอายุค่าตัวลงทุกปี จนเจ้าตัวทาสสามารถจะไถ่ถอนตัวเองได้ วันที่ ยี่สิบเอ็ด สิงหาคม พุทธศักราช สองพันสี่ร้อยห้าสิบสี่ ภาพวาดชื่อดัง โมนาลิซา ถูกโจรกรรมออกจากพิพิธภัณฑ์ลูฟร์ ประเทศฝรั่งเศสพบกับรายการสยามานุสติได้ใหม่ในวันพรุ่งนี้ สวัสดีค่ะ
หากสยามยังอยู่ยังยืนยง เราก็เหมือนอยู่คงชีพด้วยหากสยามพินาศลง ไทยอยู่ได้หรือ เราก็เหมือน มอดมวยหมด สิ้นสกุลไทย ใครร้านใครรุก ดาวแดนไทย ไทยรบจนสุดใจ ขาด ดิน เสียเนื้อเลือดหลั่งไหล ยอมฝรั่ง สิ้นแล้ว เสียชีพไทย เสียสิ้น ชื่อ ก้องเกียรติงาม